โอ้
ก็เห็นรถ
มาถึงก็ไหว้เลยเนาะ นี่ <laughs> โอ้ยนี่หมายถึงไหว้รถนี่
ไหว้พี่เลยเนาะ
<laughs> อ้าวไหว้แม่ย่านางก่อนนี่ยาย
เครื่องพังสองสามรอบแล้ว แล้วทำไม่จบ มาแล้วเนี่ย กระดมทำสองรอบแล้วไปทำช่างต๊อกทำรอบหนึ่ง
ไหว้แม่ย่านางครับ ก่อนโรงงานครับ ต้องเช็คหน่อยแหละ น้ำมันไฮดรอลิก ไม่รู้เคยเปลี่ยนหรือเปล่า
สิ่งดินด่วนครับ
ว้ายรู้จักแต่ดำซิ่งดินด่วนนี่นี่
ครับผม
FC ดินด่วนบ่
ครับดำซิ่งดินด่วน
บริษัทแคทจ้างเ
รู้จักเลยพี่วุฒิดำซิ่งดินด่วนเนาะ
บ่ไม่รู้จักผมบ่
ครับผมรู้จักพี่ผม
โอ้ยนึกว่าเป็นดินด่วนบ่
ครับ
ตายเลย ตายเลย
น่าจะโลกวันนี้เนาะ เฮ้ยมานี่มาถ่ายคอนเทนต์หน่อยทิปมานี่
สวัสดีครับ
มาถ่ายคอนเทนต์หน่อย ทิศบอลดินด่วน
นี่นะ เออ
ทิศบอลดินด่วน
ทิศบอลดินด่วนบ่
ครับ
แล้วนี่นะ
ครับผม
นี่อะไร
สุทธินันท์ดินด่วนพี่เคยต่อเบิ่มซับดินด่วน
เออ
จะผิดคนเด้อแฝดนั่นน่ะอันนั้นนิ่งอยู่
อืม
จะผิดคนเด้อแฝดนั่นน่ะ แล้วเข้าแล้วเจอกันเอ้า
เนี่ยพี่ติ๋มรถ5 ปีเองดิทำไมมัน
เขาตักน้ำสาด
ถ้าตักน้ำสาดบ่อยๆจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
แถวนั้นมันเป็นดินเค็มดิ
โอ้เก็บสี
ขายของแล้วขายของแล้ว
ครับ
ยิ้มขึ้นรถแล้ว
ขายของ
ยิ้มตรงใจเลยป้าป้า ดูผมขึ้นรถแล้วเมื่อกี้
ฮะ
หนูมานี่แล้วมาขึ้นรถ
มึงมาทำตัวมีประโยชน์หน่อยนี่มาแซะดินนี่ ทำตัวมีประโยชน์หน่อยมึงอะ แซะดิน เร็ว
เวลาเขาเซะดินเองเดินอ้อมเขาไป
ยืนฝอยอยู่นั่นเลย
เดินอ้อมเขาไปให้เตะเตะอยู่คนเดียวเดินไปอุ้มลูกมา ขึ้นอยู่บนรถ
ไป
เนี่ยเขานั่งตรงนี้
ตักน้ำสาดพี่ติ๋มว่าตักน้ำสาด
ไอ้ยิ้มมานี่ไอ้ยิ้ม ไอ้ยิ้ม ยิ้ม หัวใจเอฟตายแล้ว
ยัง
มึนตึบเลยทีนี้คือเมนฟังสวยไม่ออก
อย่าว่าแต่พี่ตินเลยได้มาอยู่หลายปีแล้วยังฟังไม่ออกเลย
โอ้ มึนตึบเลยทีนี้ผม
จินเนี่ย
มึนตึบเลย
โดยไปแล้วเหรอ
เอา แม่ยานางคำคูณคำคูณเออ มาอยู่นี่ก็ หาเงินเข้าบ้าน จะได้ลูกได้หลานใหม่ เพิ่มมาเรื่อยๆครับ ลงเลงลงเลงเลยนี่ ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวยายก่อนเดี๋ยวยายก่อน
ให้ตะโกน
ไม่ต้องแล้ว
ภาษาเข้าไปภาษา ซอยเลย
สวัสดีครับ พวกเราคืออะไรไหมจ๊ะ มีไมโครคันใหญ่ๆมาให้ เรานะจ๊ะ
น้องเบียร์นะซอยเจอ
ดูเห็นผมอีก มาตวงไอ้กู ไอ้พืชได้แต่บุยแม่โก
อืม
ไอ้พืชตะลา แต่บุย
รับมันใจเลย
เป็นตาตวงไง แล้วจะไปมาเป็นตาตวงไง
เดี๋ยวเทวดารดน้ำมนต์ให้เดี๋ยวนี้เลยเนี่ย คนเฒ่าคนแก่ เซ่นไหว้ให้แล้วครับแม่ยานางคำคูณคำคูณ โอ้ อืม
นะลงหน่อยลงภาพเถ้าแก่น้อยหน่อยเนี่ยเถ้าแก่น้อยอยู่นู่น
ขี่หลังเลยขี่หลังเลย ขี่หลังเลย ขี่หลัง ขี่หลัง เฮีย
ไหน เองเลยอุ้มไป
ลมเย็นสบายมากเลยครับ
ลมแรง
ถลอกสีนะเว้ย
ดัดยังไงลงเลยพี่ดินนี่
ฮะ
ดัดยังไงลง
แก๊สแล้ว
ดินเข้าไปมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะมันทะลุลงล่างตัวเนาะ
อืม
เอาไปเก็บงานก่อนสงกรานต์แล้ว
ไปโรงงานอะไรเนี่ย
ไปลอกผักตบเลยครับ
3 คันเลยนะ
ไม่สองครับมาทูมันเดินเดินโซ่ตก โซ่มันยืดหมดแล้วนะ
อืม
ต้องไปเอาโซ่ใหม่มาใส่
พอดีแล้วนี่ได้อาร์มยาวเลยเนาะ เอานี่เปิดน้ำมันมาดิ
เลยเปิดดู
อ๋อเปิดตรงนี้ นี่ไงให้หลีกขึ้นแล้วเดี๋ย
ขึ้นแล้วป่ะ
ขึ้นนิดหน่อยนี่นี่ นิดหน่อย ขาดอยู่
น่าจะรอยที่เปื้อนเปื้อนนั่นแหละสายแตกแล้วเปลี่ยนสายยังไม่ได้เติมนะ
นั่นแหละ แห้งดีว่ะ กิ๊กเลยดู Made in Japan โอ้นี่ Japan ดิ ยอดแล้วปั๊มแคทแรง เป่าแล้วป่ะ
เป่าแล้วครับ
ฝุ่นเยอะไหม เอ้ย
เฮ้ยมันเหลืองเลยนะพี่ติน
ฮะ
ตอนแรกมัน ดำเครมากเลย
เออ
ไว้ตรงไหนก็ได้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ไปทำงานเขามาเอาเย็นนี้เลยครับ
เต้ยิ้มหน่อยจะเขาไปโคยิ้มหน่อย นี่แน่
โล่งแล้วทีนี้เป่ากองเป่าฝุ่นแล้ว
จวดแล้ว
โอ้ยตันหมดเลยอะฝุ่นอะ
วันนี้เครื่องอะไรพี่
ครับ
เป็นเรื่องเครื่องอะไร
6D24
แต่กำลังยังสูงเฉย
ใช่ครับ
ดูเนี่ย
นั่งก่อนนะ
โอ้ย
เมาอยู่ตั้งนานเลยรถมาถึงแล้ว
ตัวตึงตัวตึง
ผมต้องถ่ายรูปให้เขาดูเลย
ตัวตึงครับ
ถ่ายรูปให้เขาดูเลยรถมาถึงแล้ว
อู้โล่งแล้วทีนี้
กินได้ยังทำไมอ่ะ
ได้ไหม ยังไงปิดสวิตช์นี้ดูดิ อู้ ปิดยังไงวะเนี่ย แบบไหนไม่เคยใช้เลยนี่
มีอะไรอีก ฮะ ให้กูยก
นี่กองอะไรวะ โซล่าหรืออะไรนี่ โอ้ยยังเรานี่บรูเรื่องเลย
ปิดได้ไหมพี่ติน
ฮะ
ดับแล้วแต่หายแล้วแต่ไฟ
เออปิดได้อยู่ด้วยล่ะ
สวิตช์อันนี้เอาตัดไฟ
อ่ะเปิดยังไงทีนี้ เอา
หายแล้ว เดี๋ยวกุญแจหักมาก็
เอา
สนิมเลยนี่ครับ
เออ
ทำไมไหม
ถ่ายรูปตรงนี้โน่น อายพอใจทำอะไร อย่างนี้
24 โวลต์
นี่กรองอะไรเขา
ใหญ่เนาะ
กรองไฮดรอลิกเนาะ
ใช่ไหม
โซล่าบ่
น่าจะโซล่าแล้วนี่ก๊อกนี่ ใหญ่มากเลย ลมเย็นสบายเลย โอ้ตัวตึง ตัวตึง <laughs> เอาเองเฮงมันหมานครับ
ขอบคุณครับ
เองเฮงมันหมานหาเงินเข้าบ้าน เมื่อกี้ดึงสโลปสบายเลยนี่
จากแล้วแต่คนขับบางคนชอบเลยครับ อย่างเราไม่ค่อยได้ขับเนาะ คนขับขับซะมากกว่า เราแค่ตักดินแทนขุดสระแทน
นาย104อยู่ตรงไหนนี่
ลุ่มระวีครับบ้านโนนสัง
ลองดิ เป่ากรองนะลองดูหน่อยดิ
นั่นแหละเดี๋ยวให้แกะสิ